You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวปั่นสายปั่น Channel ครับผมวันนี้ก็มาอยู่แบบเรียบๆครับผมกับค่าย BONE808ครับมาได้ทุน400ครับมาอยู่กับเจ้าพระพิฆเนศนะครับผมมาได้ทุน400 bet 5ครับผมมาซื้อ free spin ครับ375ครับผมมา ลุ้นไปพร้อมๆกันที่โดนว่า จังไดก็มาลุ้นไปครับผม ตอนนี้ก็รินพันกันรัวๆไปแล้วครับผมเชิงแบบ ตึงๆขึ้นหน้าครับทุกคน มาครับหมุน free spin 8ครั้งนะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันสิเป็นจังไดครับผม โอ้ดอกแรกเงียบจอยดอกสองมาอ้าวคิวครับโดนครับ ยังไงล่ะยังไงล่ะสวยงาม ยังไงล่ะโอ้โหสวยงามครับผมไว้เกิดด้วยโอ้โหไม่โดนครับ ไปดิครับมาดิครับดอกนี้ดอกนี้ มาดิครับ10มาดิช่อง3มาดิวายเกิด3ดอกแบบนี้ คูณ24โอ้โห384ครับ โอ้โหรางวัลก็โตเลยครับสวยงามครับระดับซุปเปอร์ครับ417สวยงามมาอีก3ดอก4ดอกนะอ้าวสวยครับ โอ้โดนไหมครับ มาดิวายเกิดแบบนี้ครับ มาดิมาดิครับสวยงามครับผม วายเกิดอีกครับ มาดิครับ ครับตอนนี้ก็700แล้วครับผมซื้อมา300นิดๆสวยงามครับซุปเปอร์ครับ274ครับ ว่าครับ อ้าว วายมาเต็มแถบบนครับอ้าวโอ้โหครับครับ เกือบไปแล้ว สวยงาม เปิดเอมา ยังไงล่ะ เอามาอีกดีครับ สวยงาม ดอกสุดท้ายว่าจังไหน มาลุ้นเอา โอ้โหมาครับรางวัลรวมได้เท่าไหร่ครับซื้อมา375ได้มา800ครับโอ้โหกำไรเท่าตัวครับสวยงามอยู่ครับผม มาเอาอีกจักหน่อยครับเบ็ด10ครับผม750อ่ะ ขอเชิงติดๆนะครับผมพูดติดๆขัดๆอะไรก็ ทนฟังเอาเนาะครับผม นิดหน่อยครับผม ก็เชิงขึ้นหน้าตึงๆนะครับผม คำว่าขึ้นหน้าทุกคนก็น่าจะรู้นะครับผมว่า อย่างนั้นแหละครับผม มาโอ้โหเจครับโดนครับ10 10 10โดนครับ รางวัลโอ้โหรางวัลก้อนโตมาดิครับ200มาอีก5ดอกครับผม บอก จังไดล่ะ จังไดล่ะ สวยครับวายเกิดโอ้มันมีต่อครับ มาต่อกันเอครับ3ดอกยังไงล่ะเอโอ้โหสวยงามยังไงดอกนี่โอ้โหวายเกิด ปาบปาบ ปาบ300ครับผมสวยงาม เออสวยงามมีอีกไหมครับรางวัลก้อนโตครับสวยงาม เท่าไรเท่าไรเท่าไรนะ200 426ครับ รางวัลเมกาครับ6 6 10 JQ โอ้โหสวยงามครับ ครับ10ยังไงนะคิวคิวคิวโดนครับสวยงาม โอ้โหมาดอกสุดท้ายครับเป็นจังไดครับ10โป๊กบอมโอ้โหขาดคิวอีกแล้วครับมารางวัลรวมครับ เท่าทุนแล้วครับผมถือว่าเท่าทุนครับ แต่ก็คุ้มอยู่นะครับทุน400ได้มา800ก็ถือว่ากำไรเท่าตัวแหละครับผม มันไม่ได้มากเกินไปนี้ถ้าเล่นต่อก็คือจะหมดนะครับผมก็น่าจะพอแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมครับขอบคุณครับ